โอเคนะผมถึงเวลาสุดท้ายแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาแจกโค้ดกันเลยดีกว่าทุกคนนะครับกับโค้ดใหม่นะใน All Star นั่นเองทุกคนนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเริ่มแจกเลยดีกว่า
ถ้าได้แม่คุณแล้วมาเป็นเมียพี่เสร็จพี่จะซื้อแหวนเพชรให้แม่คุณใส่ แม่คุณใส่ เวลากลางวันพี่จะให้ใส่แหวนเพชรเวลากลางคืนพี่จะเอ็ด ตะโลใหญ่พี่จะซื้อไปยวนไอ้ที่ว่ายานยอนใช่แม่คุณนอนพี่จะเป็นคนไฟ
โอเคนะครับผมแล้วก็รอคอยกันมานานแสนนานเลยนะกับการอัปเดต2ครั้งนี้นั่นเองทุกคนก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมถึงอาจจะ late มาวันหนึ่งนะในการอัปเดตของทางเกมนะครับแต่ก็อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็อัปเดตมา 2-3 วันแล้วผมเพิ่งมาทำคลิปนะโอเคนะครับผมก็การอัปเดตครั้งนี้นะครับผมอัปเดตโลก2มาแล้วอัปเดตมาหลายอย่างมากนั่นเองทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปสรุปกันเลยนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้นะครับผมก็ซื้อไมค์ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะได้ยินเสียงชัดขึ้นนะก็ถ้าไม่ชัดก็บอกกันได้นะครับผมโอเคนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวเราเริ่มไปสรุปกันเลยดีกว่านะครับผมก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe ด้วยนะใครที่ไม่ได้กดนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวอย่างแรกนะครับผมจะพาไปดูลูกแก้วนั่นเองทุกคนนะครับหรือ orb นั่นแหละนะครับผมเพราะว่ามันโลกแรกก็จะเห็นแล้วทุกคนเนาะก็เดี๋ยวเราพาไปดูลูกแก้วนั่นก่อนนะครับผมอย่างแรกนะก็ตอนนี้นะครับผมมีลูกแก้วมาอยู่2อันนะครับผมเป็นลูกแก้วใหม่นั่นเองไอ้มันจะมีอยู่2อันนะเป็น demonic นะครับผมนะครับนี่นะ อยู่ไหนนะ demonic นี่ demonic นั่นเองทุกคนนะครับเป็น orb ของโยสุเกะนั่นเองนะครับผมโยสุเกะอาจจะสงสัยว่าเป็นตัวอะไรนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอแป๊บนึงแล้วต่อมานะครับเป็น orb ของอาร์มินนั่นเองทุกคนนะครับเป็นอันนี้เลย Titanic นั่นเองทุกคน Titanic orb นะ 2,500 นั่นเองก็ซื้อมาใส่ได้เลยนั่นเองทุกคนนะครับเป็นของอาร์มินเลยนะก็เดี๋ยวผมให้ดูตัวนะครับว่าอาร์มินกับโยสุเกะเป็นยังไงนะเกะตัวนี้นี่เองนะครับผมใส่แล้ว damage จะตีแรงขึ้นนั่นเองทุกคนผมมีอาร์มินไหมเนี่ยอาร์มินผมไม่มีแน่ๆเลยทุกคนโอเคนะครับผมไม่น่ามีอาร์มินนะ โอเคก็น่าจะรู้กันอยู่นะอาร์มินทุกคนนะครับผมไม่ถ้าไม่รู้ก็เดี๋ยวจะแปะรูปข้างใน โอเค นะครับผม ก็ประมาณนี้ทุกคนนะครับผมไม่น่ามีอาร์มินแหละโอเคนะครับผมก็อัปเดตอย่างแรกคือ orb นั่นเองทุกคนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูอัปเดตใหญ่เลยดีกว่านะครับอัปเดตใหญ่คือโลก2นั่นเองก็วิธีไปโลก2นะครับผมก็ขึ้นไปตรงหางมังกรเลยนะนี่เห็นประตูนั้นป่ะนะครับผมที่มันเคยคิดขึ้นว่า coming soon อ่ะตอนนี้มันอัปเดตแล้วนะสามารถไปได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปตรงหน้านั้นก่อนนะครับเดี๋ยวบอกวิธีไปนั่นเองก็เข้ามาทางนี้เลยนะเดี๋ยวผมไปตรงนั้นกันก่อนนะครับผมโอเคทุกคนนะครับผมก็เข้าโลก2มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอเคไหนๆก็เข้าโลก2มาแล้วผมจะบอกวิธีเข้านั้นก่อนนะครับวิธีเข้าโลก2นะครับผมแบบเข้ามาอย่างเดียวนะไม่ลง story นะทุกคนนะก็แค่เวล100ขึ้นไปนั่นเองทุกคนนะครับผมก็ถ้าเวล100นะเราสามารถเข้ามาได้เลยนั่นเองนะมั้งแต่ก็น่าจะเข้ามาได้เลยทุกคนนะครับเวล100นะครับผมเข้ามาได้เลยนะส่วน story นะครับไม่ต้องเล่นจบก็ได้นะครับผมถ้าจะเล่นจบนะคือการเคลียร์ story ของอันนี้นั่นเองนะ story ตรงนู้นเลยนั่นเอง story โลกใหม่กับโลกเก่ามันไม่เหมือนกันนะโอเคนะครับผมแล้วก็มี shop มีฟาร์มมี adventure ตอนนี้ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันเข้าไปยังเป็นห้องเปล่าอยู่แล้วก็ battle ตรงนั้นนะครับผมแล้วก็ summon แล้วก็ infinite นะครับผม story ต่อ ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็free gem นะครับผมก็วิธีมานะครับก็บอกไว้เรียบร้อยนะครับผมไม่ต้องเคลียร์ story ก็ได้นะแต่ถ้าจะลงดันในนี้นะครับผมลงแบบ story ในนี้ก็ต้องเคลียร์ story โลกแรกให้หมดก่อนค่อยมาลงในนี้นะเพราะว่าไม่มันจะลงไม่ได้นั่นเองแล้วก็อย่างแรกนะครับผมที่เราเข้ามานะครับผมเห็นตรง summon ป่ะแล้วกด summon ไปเลยนะครับผมก็ถ้าเกิดเป็นโลกแรกนะครับผมตู้ Z เราจะกดไม่ได้นะทุกคนนะแต่ถ้าเป็นโลก2นะครับผมเราจะกดตู้ Z ได้เลยนั่นเองนะครับผม X Y Z นั่นเองนะครับผมก็ถ้าเกิดคนสังเกตนะครับผมจะมี 6 ดาวให้สุ่ม 1% นั่นเองทุกคนนะครับกับ 5 ดาวอีก 2 ตัวนะมันจะไม่มี 3 ดาวนั่นเองทุกคนนั้นตู้นี้นะครับผมจะเป็นตู้พวก X Y นะครับผมแล้วก็ Z นะครับผมตู้ Z นะครับจะไม่สามารถกดโลก1ได้เหมือนที่ผมพูดไปนะมันจะสามารถกดในโลก 2 ขึ้นไปนั่นเองนะครับโลก 2 ขึ้นไปก็ถูกแหละนะครับผมโลก 2 ขึ้นไปนะครับผมก็จะสามารถกดได้เลยนะครับผม 6 ดาวในตู้นะครับผมไปคำนวณมาแล้วนะครับมีมากกว่า 5 ตัวนะครับ <laughs> ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมคิดว่ามันน่าจะมีเยอะกว่านี้นะครับผมน่าจะมีมากกว่า 5 ตัวนะมีหลายตัวมากเลยนะครับ6ดาวในตู้นะครับเป็น 6 ดาวที่ไม่ต้องทำนะสุ่มเลยนั่นเองทุกคนนะครับผมแล้วจะมีหลายคนนะครับสงสัยว่าพี่เราไม่ได้ใช้เพชรฟ้าหรอแล้วใช้เพชรเขียวหรอมันไม่ใช่เพชรนะมันเป็น emerald นั่นเองทุกคนนะครับผม emerald นะครับวิธีหานะครับคือการลง infinite ตรงนี้นั่นเองทุกคนนะครับผมเดี๋ยวเราไปกันก่อนนี่นะครับผมคือการลง infinite ตรงนี้นั่นเองทุกคนนะครับผมเราลงได้เลยนะไม่ว่าจะโลกแรกหรือโลก2นะครับลงได้เลยนะครับผมมันจะนับเป็น wave เป็น wave นะครับวิธีได้เพชรอะนะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วโลก1กับโลก2ไม่ค่อยต่างกันมากนะครับถ้าเป็นของ infinite นะออกมานะครับผมออกไม่ได้โอเคออกมาแล้วนะครับผมก็มันจะเป็น wave เป็น wave นะครับ10 wave นะครับจะได้มา15 gem นั่นเองทุกคนนะครับเอาง่ายๆก็10 20 30 40 50 60 70 80 90นะครับผม10 wave นะครับเท่ากับ15 gem นั่นเองทุกคนนะครับผมโอเคป่ะก็มากอาจจะมีมากกว่า15 gem นะแต่คือขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า15 gem นะครับผมถ้าใครได้หรือว่าดวงตกแบบพี่เหี้ยก็ไม่ต่ำกว่า15 gem นะครับผมโอเคป่ะ ก็ใครที่แบบว่าพี่ผมดวงตกอยู่มันจะมีโอกาสได้น้อยกว่านั้นไหมไม่มีนะมันน่าจะได้ต่ำที่สุดคือ15 gem นั่นเองใครที่ดวงดีนะครับมันจะมีมากสุด20กว่า gem ขึ้นไปนั่นเองทุกคนนะแต่ก็ไม่ค่อยมีใครที่มันค่อยได้กันนะมันได้ยากนะผม gem ต่อไปนะครับคือไอ infinite น่ะสามารถลงได้2อันใช่ไหมลงได้โลกแรกกับโลก2นะครับผมคือผมจะบอกเลยว่าลงได้อย่างละโลกนะสมมติว่าลงโลก2แล้วไปลงโลก1ไม่ได้นะครับผมแล้วลงโลก1แล้วมาลงโลก2ไม่ได้นะครับผมแล้วก็ลงได้วันละครั้งนั่นเองทุกคนนะคือแบบว่าวันนี้ผมลง infinite ไปแล้วได้เพชรมาสมมติว่า300อ่ะ300นะครับผมก็จะไม่สามารถลงในวันนี้ได้อีกนะครับเพื่อเอาเพชรนะแต่ลงธรรมดาได้นั่นเองทุกคนประมาณนี้นะครับผมก็ลงเพื่อไปแบบตีมันกับมอนได้นั่นเองแบบฟาร์มเวลได้นะแต่ไม่ได้เพชรและไม่ได้ emerald แล้วนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งของตู้ Emerald นะครับผมคือไม่มีการันตีนั่นเองถึงทุกคนจะเห็นว่าการันตี0/60นะจะไม่มีนั่นเองทุกคนนะครับผมก็สุ่มไปโอกาส 1% ใครดวงดีก็ได้ไปนั่นเองนะครับผมบอกเลยนะครับว่า6ดาวในตู้นี้โกงทุกตัวนะครับผมใครที่ มี gem มี emerald หน่อยก็สุ่มได้นะครับผมแนะนำว่าเก็บไว้เอาตัวที่ต้องการจริงๆนะหรือว่าไม่ก็เอาตัวซิมก็ได้โอเคป่ะโอเคนะครับผมก็ในตู้ของ summon ก็มีประมาณนี้นะครับผม ไอ้นี่นะครับ story นะครับผม story เราก็ที่ผมพูดไปนะว่าเราต้องลงโลกเก่าให้หมดก่อนนั่นเองนะครับแค่มาลงโลกใหม่นะก็เดี๋ยวเราเข้าไปในโหมด story กันก่อนนะครับผมโอเคนะครับผมเราเข้ามาใน story แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปโชว์นะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะ story นี่จะเป็น story 22นั่นเองนะครับผมก็ผมไม่สามารถกดได้เพราะผมยังลงไม่หมดนะใครที่ลงหมดแล้วก็สามารถกดได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าเริ่มมามันเป็นโบรี่นะก็เลือดประมาณ5 ล้าน10 ล้านนะครับผมใครตีได้ก็ตีไปไม่ดิ20 ล้านมั้งเลือดนะครับผมจำไม่ได้นะผมเพื่อนผมบอกว่างั้นโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมใครที่เคลียร์แล้วก็มาลงได้นะครับผมต่อมานะครับผมที่อัปเดตมาใหม่อีกนะครับคือท่าเต้นนั่นเองนะครับผมหรือว่า emote นั่นเองทุกคนก็ผมซื้อมาแล้วบางส่วนนะครับเป็น emote ของ นี่เลยนะครับผมมาเนียนะครับแมเนียนะครับเป็นอย่างนี้นะครับผมอันนี้ยังไม่หมดนะอันนี้ก็เป็น emote อีกอันนึงแล้วก็ emote อันนี้อีกอันนึงนะครับผมแล้วก็คาซูด้วยคาซูด้วยนะครับผม นะครับผมก็ประมาณนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับผมemote แต่ละ emote มาใหม่อยู่เยอะพอสมควรผมไม่ได้นับซะดินี่ไม่น่าใช่นะครับคาซูนะคาซูคาซู เอาคาซูไม่ได้ โอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับผมอันนั้น emote ที่เข้ามาใหม่นั่นเองทุกคนนะครับผมแล้วก็โหมด Adventure ที่เข้ามาใหม่เหมือนเดิมนะครับผมก็ซึ่งไม่รู้ไม่ยอมไม่อยากบอกนะครับผมมันไม่มีอะไรนะครับผมแล้วก็มาตรง shop กันดีกว่าทุกคนนะครับผม shop นะครับผมจะรวมทุกอย่างไปตรงนี้หมดเลยนะทั้งเป็นอันนี้เป็นอะไรนะอันนี้เป็นของอ๋อนี่เป็นที่สุ่มนะครับผมที่สุ่มของพวก snow นะ snow capsule นะครับผมแล้วก็อันนี้ได้เป็นท่าเต้นนะครับท่าเต้นนี่ relax คือท่าเต้นมันมาใหญ่เกินผมไม่มีตังค์ซื้อนะครับผม star size นะ <laughs> star slide แล้วนี่อะไรเนี่ยอ๋ออันนี้เป็นตัวซื้อบอลนะครับในโหมด PVP นะครับผมอ๋อพูดถึงโหมด PVP นะครับทุกคนที่เข้าเกมมานะครับอาจจะได้ตัวนี้นะอยู่ไหนนะอยู่ไหนอยู่นะนี่อาจจะได้ออไม้ตัวนี้นะครับผมก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมได้ออไม้นะครับผมออไม้นะครับวิธีได้คือเป็นยศบอลนั่นเองทุกคนนะครับผมยศบาวนั่นเองหรือว่าบอลนั่นแหละนะครับผมก็ใครที่ยศบอลจะได้ออไม้กันนะครับผมส่วนคนไหนที่ได้ยศโกนะครับจะเป็นได้ตัวอื่นที่ไม่ใช่ออไม้นะแล้วก็คนไหนที่เป็น ยศอะไรอะไรสักอย่างจะได้เรนโกคุยศโกป่ะไม่รู้เหมือนกันนะครับผมจะได้เรนโกคุมานั่นเองทุกคนก็ใครที่อยากได้ตัวดีๆก็ลง PVP เยอะนะครับซึ่งกูไม่อยากลงกูขี้เกียจนะครับผม <laughs> โอเคนะครับผมแล้วตอนนี้ก็เร็วๆนี้นะส่วนอันนี้ก็จะเป็น off นะครับผมนี่เป็น off นะครับผมก็มาซื้อได้นะครับผมประมาณนี้นะโอเคแล้วมีอะไรอีกมั่งนะมันน่าจะมีAdvanced Mode ใช่ไหมกับ Farm Mode ไม่ค่อยเปลี่ยนกันนะครับผมนี่ก็กลับอันนี้ก็กลับโลกหนึ่งนะอันนี้ก็กลับโลกหนึ่งก็ summon นะผมก็มีแค่นี้นะครับผมส่วนใหญ่เป็น summon โอเคนะครับผมถึงเวลาสุดท้ายแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาแจกโค้ดกันเลยดีกว่าทุกคนนะครับกับโค้ดใหม่นะใน All Star นั่นเองทุกคนนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเริ่มแจกเลยดีกว่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มแจกโค้ดใหม่เลยดีกว่าทุกคนนะครับเป็นโค้ดนี้เลย World 2 นั่นเองนะครับ World 2 is here ก็กด อันนี้ไปเลยนะครับผมเป็นประมาณนี้ world2ishere นะครับผมก็กด redeem ไปเลยนะครับผม enter นั่นแหละนะครับผมก็กดไปเลยนะมันจะได้เพชรมาอยู่ที่เพชรนะครับอยู่ที่300นะครับผมแล้วก็ได้ทองมาอยู่ที่500นั่นเองด้วยนะครับผมซึ่งโคตรเจ๋งเลยนะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็คลิปทั้งหมดนะครับน่าจะมีแค่นี้แล้วนะครับผมส่วนคนไหนที่มีอะไรที่แบบว่าพี่พูดไม่หมดใช่ไหมก็สามารถว่ากันได้นั่นเองนะครับผมก็ผมอาจจะพูดหมดไปแล้วนะครับอ๋อเราก็พูดถึง หมดนะก็ quest damage นะครับ up มานิดหนึ่งนะครับผมก็จริงแจ๋วดีนะครับผมแล้วก็วงล้อนะครับจากspin นะก็ไม่ได้เฮียเลย นะโอเคนะครับก็ได้มีแค่นี้แล้วทุกคนนะครับฝากกันกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับผมเผื่อจะมีคลิปอื่นมาจะได้ดูนะก็24ชั่วโมงใน All Star ใช่ไหมรอดูวันเสาร์อาทิตย์นะครับบ๊ายบายครับเจอคลิปหน้า เอาล่ะก็สำหรับคนที่วาด fan art สวยๆนะครับและอยากส่ง fan art ให้ต้นนะก็สามารถส่งได้ตามเพจนี้เลยนะครับ ANY ต้นตามชายนั่นเองก็เพจนี้นะครับเป็นเพจที่ผมทำมานั่นเองนะครับใครอยากส่งก็ส่งมาได้เลยเพจของจริงนะครับตอนนี้มีคนติดตามอยู่แค่165นะใครอยากติดตามก็สามารถกดได้เลยนะครับผมแล้วก็ส่ง fan art ได้เลยนะอย่างเช่นน้องคนนี้นะครับส่ง fan art มาเป็นรูปที่สวยมากเลยนะครับขอบคุณนะครับผมโอเคก็ใครอยากส่งก็สามารถส่งได้เลยนะแล้วก็จะเอามาลงในเพจนี้เลยนั่นเองนะครับผมแค่นี้แหละไปเจอกันคลิปหน้าดีกว่าบาย